สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็จะพามาชมนะคะ อันนี้ช่างแผนกย่นช่วงล้อนะคะ นี่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย ที่เราเห็นนะคะคาซียาวๆมาแบบนี้เนาะ ก็เหมือนที่แม่ค้าบอกนะคะว่า ช่วงปลายนะคะของตัวคาซีเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ นี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคัน แต่ละสเปคที่ลูกค้าสั่งจองมานะคะ ว่าเป็นสเปคไหนนะคะ ก็คือช่วงล้อตามสเปคที่ลูกค้าสั่งตามนั้นเลย อย่างคันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ของเอ่อเฮียนะคะสำริดนะคะจากจังหวัดน่าน อันนี้ก็คือเว้น <coughs> เว้นนะคะ ช่วง กระบะนะคะให้ห่างจากหัวนี่ค่ะ ระยะห่างนะคะ จากตรงนี้เลยนี่ค่ะ ขยับมานะคะแปดสิบเซนอ่าเพื่อที่จะเผื่อไว้วางตัวเครนนะคะ แล้วก็ช่างสามารถนะคะขึ้นกระบะได้เลย นี่ช่างก็จะขึ้นกระบะนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ช่าง mark ไว้นะคะ mark ไว้แล้วค่ะ เรียบร้อย ก็คือเอาตามความยาวของตัวคัสซีเดิม ตัวนี้ก็จะได้ความยาวกระบะครบครบเท่าไหร่นะในกระดาษที่พี่เขียนไว้ครับ น่าจะประมาณ เอ่อห้าเมตรยี่สิบใช่ไหม เอากระดาษมาดูก่อน ต้องขออภัยด้วยนะคะฮะ ห้าเมตร ตามตามที่พี่เขียนใช่ไหมอ๋อก็คือได้ <coughs> ได้กระบะนะคะ ความยาวตามตัวคัสซีเดิมอยู่ที่ห้าเมตรนะคะ เว้นไว้แปดสิบเซนเพื่อวาง ตัวเครนนะคะ นี่ก็คือเอาตาม ความยาวของคัสซีเดิมเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สเปคที่ลูกค้าต้องการจะใช้งานนะคะ ส่วนตัวนี้เลยค่ะ ตัวแหนบหลังอ่าก็จะเป็นแบบตรงเตงนะคะ นี่จัดให้ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลย เหมือนที่แม่ค้าบอกว่าลูกค้าต้องการใช้งานแบบไหนนะคะ สามารถสั่งได้เลยเนาะเราจัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการ อ่าให้ได้ตามสเปคที่ลูกค้าจะใช้งานเลยนะคะ ยินดี อ่าดูแลเนาะอ่าอย่างบางท่านนะคะ ก็คืออาจจะเป็นรถคันแรกก็สามารถนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามากับทางอู่เราก่อนได้เลยนะคะ อย่างลูกค้าหลายๆท่านเนาะ ก็คือแบบ อ่า <coughs> อยู่ไกลไม่สะดวกมามาชมคันจริงนะคะ มาพูดคุยรายละเอียดเนาะเราก็สามารถพูดคุยกันทางโทรศัพท์ได้นะคะอ่าอย่างคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ไกลก็จริงเนาะแต่ว่าลูกค้าก็มาชมคันจริง แล้วก็ อ่ามาพูดคุยกับ รายละเอียดทางอู่เนาะ มาเจอรถคันจริงเลยนะคะ ก็จะดูแบบ ดูงานออกเนาะอย่างตอนแรกนะคะ ก็คือสั่งไว้ว่า อ่ากระบะน่าจะยาวกว่า ห้าเมตรอีกนะคะ น่าจะอยู่ประมาณห้าเมตรห้าสิบอ่าแต่ว่า ก็คือลูกค้าขอแบบไปไปมาๆเนาะก็เลยมาคุยกันว่าเอาตามสเปคของความยาวคัสซีเดิมอ่าจะดีกว่านะคะ ก็เลยลงตัวอยู่ที่ห้าเมตรนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแหนบหลังเป็นตรงเตงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบ อ่าใหม่เลยนะคะ นี่ อันนี้อย่างถ้าลูกค้าแบบเราคุยเรื่องราคากันจบแล้วนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากเพิ่มทีหลังอ่าลูกค้าก็สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ เราก็คิดราคาตามบิลเนาะจัดให้แบบลูกค้าในราคาที่ที่เราเอาเข้ามานะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นแหนบหน้าเจ็ดนะคะ ที่ลูกค้าสามารถซื้อนะคะ เปลี่ยนอ่าแถวบ้านลูกค้าได้เลย ก็จะเป็นแหนบที่มีทั่วไปตามท้องตลาดเลยนะคะเผื่อเราใช้ไปสัก อ่าสามสี่ปีประมาณนี้เนาะแล้วแหนบมันมันมีบางตัวที่หักนะคะ ก็สามารถซื้ออ่าตัวใหม่ของไทยนะคะ เสริมเพิ่มได้เลยเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย นี่จัดให้นะคะ งานสวยๆใหม่กิ๊กแบบแบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะสำหรับแหนบหลังนะคะ เป็นตรงเตงอ่าก็จะมีที่แบบ รับแหนบมาให้พร้อมเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นแหนบหลังตรงเตง ส่วนคันนี้ก็แหนบหลังก็เป็นตรงเตงเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็นกระบะดำเกษตรเนาะ อันนี้จากลูกค้า เอฟ ซี ห้วยเอ้ยไม่ใช่นะคะ น้องน้องบุญมากค่ะ นครราชสีมานะคะ ตอนนี้ช่างก็เก็บของแล้วค่ะ จะเลิกงานแล้วนะคะ ใกล้จะห้าโมงแล้วอ่า ปกติช่างก็จะเลิกงานห้าโมงเนาะวันอาทิตย์นะคะ ช่างจะหยุดทุกทุกวันอาทิตย์เลยนะคะ แต่ว่าทางอู่ก็คือแม่ค้าไม่ได้หยุดนะคะ เปิดตลอดอยู่อู่ตลอดนะคะ หรือท่านใดที่อยากมาชมรถมาคุยรายละเอียดนะคะ กลัวแม่ค้าไม่อยู่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดี ให้คำปรึกษาเนาะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่ในการที่จะซื้อรถนะคะ ไปไว้ใช้งานสักคันเนาะก็ยินดีมาก ๆ เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเลย อันนี้ช่างก็ จะทำการนะคะ ยิงริเบตนะคะนี่ ก็อย่างคันนี้นะคะ นี่ก็จะย้ายเฟรม อันนี้ช่างย้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการ ยิงตัวริเบตนะคะ นี่ ก็ให้ชมงานนะคะ ขั้นตอนแรกเลยที่เราทำนะคะ ก็คือย่นช่วงล้อก็คือแบบนี้เลยนะคะ ช่างก็จะเลาะออกหมดเลย คันไหนที่ได้ย้ายเฟรมนะคะ เราก็จะย้ายเฟรมให้ลูกค้าเนาะ ขัดให้เก็บให้นะคะ แล้วก็ครอบในตัวแผ่นซับครอบครอบเอาแผ่นซับมาหกมิลที่ตัดไว้แล้วที่ทาสีไว้ อ่านี่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ชมเนาะว่าตัวแผ่นซับอ่าที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เหมือนที่แม่ค้าบอกไปเลยนะคะ ว่าเราเปลี่ยนแผ่นซับด้านในให้ใหม่เผื่อลูกค้าไม่เข้าใจนะคะ ว่าเป็นตัวไหน อ่านี่ค่ะตัวนี้เลยนี่ดูความหนาได้นะคะนี่คือหกมิลนี่ค่ะหนามากๆนะคะนี่จับแค่นี้ยังหนักหนักมากนะคะลูกค้า เปลี่ยนให้ใหม่ตัวนี้เป็นหกมิลนะคะช่างก็จะซับตัวด้านในเนาะอันนี้ยังไม่ได้ทำการวัดช่วงล้อนะคะเดี๋ยวช่างจะวัดช่วงล้อเนาะแล้วก็ ใส่ตัวซับนี้นะคะตรง อ่าก็จะเป็นเปลี่ยนให้ตรงตัวเต้านะคะแล้วช่างก็จะตีตัวริเบตนะคะนี่ยิงริเบตนี่คือยึด ไว้ให้เลยนะคะปกติของของญี่ปุ่นเขาเอาตัวของเก่ามาของเก่าที่ติดกับรถมาเดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูนะคะว่าตัวเก่าที่ติดกับรถมานะคะว่าเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้ชมเลยว่าขนาดนะคะความหนาความบางมันต่างกันขนาดไหนนะคะไม่ใช่ว่าของของตัวญี่ปุ่นไม่ดีนะคะลูกค้าดีแต่ว่าอ่ามันจะบางไปนะคะแต่ว่าเราก็มาปรับใช้กับรถของบ้านเราอะยกมามาเทียบกัน อ่านี่เลยค่ะให้ชมเนาะ อ่ะนี่นี่ให้ดูได้เลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ตัวนี้ก็คือหนามากๆหกมิลนี่ของบ้านเรานะคะหกมิลนี่เลยนะคะส่วนตัวนี้อ่านี่ค่ะของญี่ปุ่นนะคะของนอกเนี่ยค่ะก็ประมาณสามมิลนะคะครึ่งต่อครึ่งเลยความหนานี่ค่ะจัดให้นะคะงานคุณภาพมาตรฐานแน่นอนสำหรับอู่ของเรานะคะช่างก็จะทาสีแบบนี้ให้เลยนะคะนี่ไว้แบบ ติดด้านในนะคะซับด้านในส่วนตัวนี้ข้างนอกไม่เป็นไรค่ะลูกค้าเดี๋ยวเวลาไปทำสีอ่าที่อู่เนาะช่างเขาจะพ่น อ่าจะพ่นสีให้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวซับที่ติดกับตัวในคัสซีด้านในแบบนี้เลยนะคะนี่ไม่ต้องกลัวค่ะว่าเราจะไม่ทาให้นะคะเดี๋ยวสนิมมันจะขึ้นง่าย เอฟ ซี ที่ติดตามคลิปแม่ค้าหลายๆคลิปเลยที่พาไปชมนะคะ ตอนช่างขึ้นกระบะเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นซับนะคะนี่ที่เขารองตัวคัสซีก็คือเราจะใช้แบนตัดสิบห้ามิลตัวนี้นะคะที่จะรองเนาะเราก็จะทาทั้งสีตัวนี้เลยเนื้อเหล็กของตัวคัสซีทาก่อนนะคะแล้วก็ทั้งตัวแบนตัด ที่เราไว้ซับตัวนี้นะคะที่จะวางตัวนี้สิบห้ามิลนะคะต้องทาทาทั้งข้างหน้าตัวนี้ที่เราจะวางตรงนี้แล้วก็ด้านบนเนื้อบนสุดนะคะเราก็จะทาอีกรอบนะคะเพื่อที่จะวางเหล็กที่เขาเรียกว่าคัสซีเทียมนะคะหน้าห้าหน้าหกแล้วแต่ขนาดของตัวสเปคกระบะที่ลูกค้าสั่งนะคะนี่บอกได้เลยว่า งานของอู่เรานะคะมาตรฐานแน่นอน เอฟ ซี ที่มาสั่งจองรถไว้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะ ขั้นตอนทุกขั้นตอนนะคะอยู่ในอู่ของเราหมดเลยก็เหมือนที่แม่ค้าบอกว่าตั้งแต่ขั้นตอนแรกนี่คือย่นช่วงล้อนะคะแล้วก็ไปขึ้นกระบะดำทำสีเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะคะครบจบอยู่ในอู่ของเราหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเรารับประกันงานให้คุณภาพแน่นอนนะคะลูกค้าแม่ค้าดูแลเองอ่าทุกขั้นตอนนะคะเราจะ ดูช่างเนาะทุกขั้นตอนนะคะ รับประกันงานให้เลย อ่านี่ค่ะสำหรับตัวแหนบตรงเตงเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ อ่าเป็นที่นิยมมากๆนะคะ หลายท่านก็อ่าคงจะสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะมันแตกต่างกันตรงไหนแล้วนะคะ ระหว่างตัวแหนบ อ่าทั่วไปบ้านเรานะคะ กับตัวตรงเตงเนาะก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่ประเภทของการใช้งานนะคะ ก็อันนี้ก็คือแม่ค้าไม่ไม่สามารถให้ ให้แบบอ่าได้ว่าตัวไหนดีกว่าหรือว่าตัวไหนอ่าข้อดีข้อเสียนะคะ ว่ามันมันดี กว่ากันเยอะหรือว่ามันข้อเสียกว่ากันเยอะนะคะ ก็คือเหมือนกันแหละค่ะลูกค้าแต่ว่าขึ้นอยู่กับที่ลูกค้าจะใช้งานดีกว่านะคะ ว่าจะเน้นประเภทไหนมากกว่าส่วนมากนะคะโซนภาคกลางกับโซนภาคใต้นะคะ จะจะชอบมากกว่าสำหรับตัวแหนบหลังเป็นตรงเตงนะคะ แต่ถ้าเป็นวิ่งดินทั่วไปอีสานบ้านเราหรือว่า เอ่อที่แบบ ยังไงล่ะคะนี่แม่ค้าก็บอกไม่ถูกเนาะอย่างถ้าเป็นแถวบ้านเราทั่วไปโซนอีสานทั่วไปนะคะ ก็จะมีแต่แหนบที่เป็น เต้าแหนบหูแหนบทั่วไปเรานี่แหละค่ะเนาะจะไม่ค่อยมีแบบตรงเตงนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ขอมาก็จัดให้นะคะ นี่ ดูงานได้เลยนะคะ อันนี้ช่างแบบย่นช่วงล้อเสร็จเนาะอ่าก่อนที่จะไปขึ้นกระบะดำนะคะ เราจะทำการล้างอ่าล้างให้เลย เหมือนที่แม่ค้าบอกว่า แม่ค้าพาชมรถที่มาลงเนาะไม่ได้ผ่านการล้างนะคะ แต่ไม่ต้องกลัว ว่าอู่ของเราจะไม่ล้างให้นะคะ เราล้างขัดทำความสะอาดให้แน่นอนนี่ค่ะ อย่างลูกค้าเห็นเนาะนี่อย่างช่วงนี้นะคะ ที่แบบสีเดิมนะคะ มันมันลอกมันลอกมันแตกออกนะคะ ลูกค้านี่เวลาเจอแบบ พวกความร้อนพวกแก๊สพวกอะไรอย่างนี้เนาะค่ะอันนี้คือเราเราจัดการให้หมดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเวลาแบบ ตอนไปพ่นเก็บสีดำนะคะ ตอนรถเสร็จอยู่ในช่วงขั้นตอนของการทำสีนะคะ จะไม่สวยไม่ต้องกลัวค่ะ จัดให้แน่นอน รอชมความแตกต่างได้เลยนะคะ ระหว่างอ่าตอนนี้กับตอนที่รถเสร็จนะคะ นี่บอกได้เลยค่ะ นี่อย่างอ่าตัวนี้นะคะที่เป็นตัวซับเดิมมาเนี่ยค่ะ ขัดนะคะ ช่างก็จะขัดให้จนแบบ ไม่มี อ่าสนิมอยู่เนาะแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะทำการ ทาสีเอาสีกระป๋องเนี่ยแหละค่ะทาให้ก่อนเนาะเดี๋ยวเวลาช่างไป ขึ้นกระบะเสร็จทำสีก็จะเก็บให้อีกรอบนะคะนั่นคือจะเป็นการพ่นอ่าเก็บงานให้เนี้ยบทุกจุดนะคะ คันนี้ก็จะเป็นกระบะดำเกษตรความยาวก็อยู่ที่ห้าเมตรนะคะนี่ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็ใจเย็นๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่สั่งจองรถไว้นะคะเรา ดูแลให้นะคะมาตรฐานคุณภาพทุกคันเนาะอ่าอันนี้เลยค่ะแม่ค้าก็จะพาชมเนาะขั้นตอนแรกก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการย่นช่วงล้อ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลย เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ